อย่าไปกังวลกับคนที่ไม่ชอบคุณ จิตวิทยาในการอยู่ให้เหนือกว่าคนพวกนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเก่งแค่ไหนใจดีแค่ไหน หรือพยายามแค่ไหนก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดี และมันไม่ใช่ความผิดของคุณเสมอไป บางครั้งคนเราก็ไม่ชอบกันเพียงเพราะรูปลักษณ์น้ำเสียง พฤติกรรม หรือแม้แต่ความสำเร็จของกันและกัน โดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจนเลยด้วยซ้ำความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติของสังคมมนุษย์ เพราะคนแต่ละคนมีประสบการณ์ความคิดและอคติที่แตกต่างกัน ดังนั้นแทนที่จะพยายามเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบคุณ ซึ่งบางครั้งเป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์สิ่งสำคัญจริงๆ คือคุณจะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างไร โดยไม่ให้มันบั่นทอนจิตใจหรือฉุดคุณให้ตกต่ำลงไปอยู่ในระดับเดียวกับพลังลบที่ถูกส่งมา หลักจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณอยู่เหนือคนที่ไม่ชอบคุณได้อย่างสง่างาม เข้าใจว่าการไม่เป็นที่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะได้รับความรักจากทุกคนการที่คุณไม่เป็นที่ชอบของบางคน ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่าแต่แค่คุณไม่ตรงกับภาพที่เขาคาดหวังหรือไปกระตุ้นบางอย่างในตัวเขาที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ การยอมรับข้อนี้คือก้าวแรกของการหลุดพ้นจากความพยายามเอาใจทุกคน อย่าตอบสนองต่อความเกลียดด้วยความเกลียด ในทางจิตวิทยาคนที่โจมตี หรือดูถูกคนอื่นมักสะท้อนภาพของความไม่มั่นคงในตัวเองออกมาการตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือประชดประชันอาจทำให้คุณดูเหมือนคนที่ไม่มีความมั่นใจพอจะอยู่เฉยๆ ได้ การนิ่งเฉยด้วยสติและเมตตาคือวิธีที่สง่างามที่สุดในการอยู่เหนือคนพวกนั้น โฟกัสที่คุณค่าของตัวเองไม่ใช่ความเห็นของคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนยอมรับเพื่อจะมีคุณค่าความเห็นของใครบางคน ไม่ใช่คำตัดสินชีวิตของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตมักจะโฟกัสที่เป้าหมาย และคุณค่าของตัวเองมากกว่าที่จะสนใจคำพูดจากคนที่ไม่ได้เข้าใจชีวิตคุณจริง ฮ่าฮ่าไม่พยายามเปลี่ยนใจคนที่ตัดสินคุณจากมุมแคบ บางคนตัดสินคุณจากคำพูดของคนอื่น รูปลักษณ์ภายนอก หรือความเข้าใจผิดที่ไม่เคยคิดจะตรวจสอบ จิตวิทยาแนะนำว่า อย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองให้คนที่ตัดสินคุณไปแล้ว ฟังเพราะพวกเขาไม่ได้ฟังด้วยใจเปิดพวกเขาแค่อยากยืนยันความเกลียดที่เขามีอยู่แล้ว เก็บพลังงานไว้ใช้กับคนที่เห็นคุณค่าคุณจะดีกว่า ใช้ความไม่ชอบเป็นเครื่องทดสอบความเข้มแข็งภายใน ทุกครั้งที่คุณโดนปฏิเสธ หรือถูกพูดถึงในแง่ลบลองมองมันเป็นบททดสอบว่า คุณมั่นคงในตัวเองแค่ไหน มันคือโอกาสในการฝึกจิตให้เข้มแข็งพัฒนาเมตตาและพิสูจน์ว่าคุณไม่จำเป็นต้องลดตัวลง เพื่อให้คนอื่นรู้สึกพอใจ ห้อมล้อมตัวเองด้วยคนที่เห็นคุณจริงๆ คนที่รักคุณจะเห็นคุณค่าที่แท้จริง โดยไม่ต้องอธิบายอะไรคนกลุ่มนี้คือแหล่งพลังงานเชิงบวกที่ควรเก็บรักษาไว้ให้ดี จงอยู่ใกล้คนที่เข้าใจคุณเคารพคุณ และพร้อมจะเดินไปข้างหน้ากับคุณแม้ในวันที่คุณไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ และไม่เป็นไรเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเราต่างมีภูมิหลังความคิดความรู้สึก และมุมมองชีวิตที่แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง จึงเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่งที่จะมีบางคนที่ไม่ชอบ คุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหน หรือพยายามเข้ากับเขามากเพียงใดก็ตาม เพราะมนุษย์ไม่ได้มีหัวใจดวงเดียวกัน คนเราเกิดมาในบริบทที่แตกต่าง บางคนเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นเข้าใจความแตกต่างของผู้อื่น บางคนเติบโตมาท่ามกลางความขาดแคลนความกลัวหรือความเจ็บปวด จนกลายเป็นคนที่มองโลกอย่างระแวดระวังหรือแม้กระทั่งอิจฉาผู้อื่น โดยไม่รู้ตัว บางครั้งเขาไม่ชอบคุณไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิด แต่เพราะคุณมีสิ่งที่เขาไม่มีความมั่นใจความสุขหรือความสำเร็จ บางคนไม่ชอบคุณเพราะพวกเขาไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจวิธีคิดของคุณไม่เข้าใจจังหวะชีวิตหรือความฝันของคุณ และบางคนอาจแค่หงุดหงิดกับชีวิตตัวเองแล้วเผลอระบายพลังลบออกมาใส่คนรอบตัวโดยไม่รู้สึกผิด คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องพยายามควบคุมมัน การยอมรับคืออิสรภาพที่แท้จริง เมื่อคุณยอมรับความจริงว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกเบาสบาย คุณจะหยุดใช้พลังงานเพื่อเอาใจทุกคนหยุดเสียเวลาอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่เคยพยายามเข้าใจ และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้พลังคืนกลับมาเพื่อใช้กับสิ่งที่มีความหมายจริง ฮ่าฮ่า เพราะความพยายามทำให้ทุกคนพอใจนั้นเป็นภาระที่เป็นไปไม่ได้ แม้แต่คนที่ใจดีที่สุดในโลกก็ยังมีคนเกลียดอยู่ดี การไม่เป็นที่รักของบางคนไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า คนจำนวนมากสับสนระหว่างความรักจากคนอื่นกับคุณค่าของตัวเอง แต่จริงๆแล้วคุณค่าของคุณไม่เคยลดลงเพียงเพราะมีบางคนไม่เห็นมัน ลองคิดดูว่าหากมีคนมองเพชรแล้วบอกว่าไม่สวย เพชรก็ยังเป็นเพชรอยู่ดี จงจำไว้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นและวิธีที่คุณใช้ชีวิต จงเลือกคนของคุณ ไม่ใช่พยายามเป็นของทุกคน แทนที่จะพยายามเป็นที่รักของทุกคนจงเลือกอยู่กับคนที่เข้าใจและเห็นคุณจริงๆ คนที่ยอมรับในความเป็นคุณโดยไม่ต้องให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเอง คนที่แม้คุณจะเงียบเขาก็ยังรู้สึกสบายใจในความเงียบนั้น คนที่แม้คุณจะผิดพลาดเขาก็พร้อมจะอยู่ข้างคุณไม่ใช่หันหลังให้ทันที และสุดท้าย อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อวิ่งไล่ความรักจากคนที่ไม่เคยตั้งใจจะให้มันคุณมาตั้งแต่แรก จงรักษาหัวใจของคุณไว้ให้กับคนที่เห็นคุณค่าของมันจริง ฮ่าฮ่า และจงรักตัวเองมากพอที่จะเดินออกจากพื้นที่ที่ไม่มีความเข้าใจไม่มีการยอมรับและไม่มีความจริงใจให้คุณเลย เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคนเพื่อที่จะมีความสุข คุณแค่ต้องรักตัวเองให้พอและอยู่ในที่ที่หัวใจคุณไม่ต้องดิ้นรน ความนิ่งคืออาวุธ คนฉลาดไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการกระทบกระทั่งทั้งจากคำพูดสีหน้าหรือพฤติกรรมของผู้อื่น สิ่งหนึ่งที่หลายคนลืมไปคือคุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกสิ่งที่มากระทบคุณเสมอไป เพราะในหลายๆสถานการณ์ความนิ่งไม่พูดไม่โต้ไม่สถานคือการตอบกลับที่ทรงพลังที่สุด คนที่พยายามปั่นอารมณ์คุณมีเป้าหมายชัดเจน คนที่ตั้งใจพูดกระทบพูดแดกดัน หรือยั่วยุให้คุณโมโหมักมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว เขาอยากเห็นคุณเสียศูนย์ เขาอยากให้คุณหลุดจากกรอบที่คุณควบคุมตัวเองได้ อยากให้คุณตอบโต้ด้วยความโกรธเพื่อจะได้มีข้ออ้างมองว่าคุณไร้เหตุผล อยากลดคุณค่าของคุณลงมาให้เท่ากับเขาหรือต่ำกว่าเขา และในบางครั้งแค่อยากรู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ การนิ่งไม่ตอบคือการยืนอยู่ในอำนาจของตัวเอง เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่ง ไม่ตอบโต้กลับในทันทีไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณรู้ว่า การตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่เคยชนะใครได้อย่างแท้จริง ความสงบเป็นเหมือนเกราะที่ไม่มีใครสามารถเจาะทะลุได้ และมันเป็นการส่งสารอย่างสุขุมว่า ฉันไม่ได้อยู่ในเกมเดียวกับคุณ คุณจะปั่นฉันไม่ได้เพราะฉันควบคุมตัวเองได้ดีเกินไป ความนิ่งคือสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์ ในโลกนี้ใครๆก็พูดได้ใครๆก็โวยวายได้ใครๆก็ปากไวได้ แต่คนที่อดทนได้ภายใต้แรงกดดัน คนที่ยังยิ้มหรือเงียบได้แม้ข้างในรู้สึกเดือด คือคนที่มีวุฒิภาวะจริง ฮ่าฮ่า การตอบสนองอย่างมีสติคือสิ่งที่แยกผู้ใหญ่ทางอารมณ์ออกจากคนที่ยังปล่อยให้ตัวเองเป็นทาสของความโกรธ ความเงียบสามารถฆ่าได้มากกว่าคำพูด บางครั้งคำพูดคือเชื้อเพลิงของไฟแต่ความเงียบคือสายลมที่ทำให้ไฟดับ การไม่พูดไม่แสดงความรู้สึกไม่ให้ปฏิกิริยา อาจทำให้คนที่พยายามยั่วยุคุณหงุดหงิดยิ่งกว่าถูกต่อว่าเสียอีก เพราะเขาไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ และเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณสูงเกินกว่าที่เขาจะแตะต้อง ความนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเลือกชัยชนะแบบผู้มีปัญญา คนที่โต้กลับทันทีอาจจะชนะความสะใจในระยะสั้น แต่คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่ง มักจะชนะในระยะยาว เพราะคุณรักษาภาพลักษณ์รักษาพลังงานชีวิต และรักษาเสถียรภาพในใจของตัวเองไว้ได้ทั้งหมด คุณไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบพังชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์ระยะยาว คุณเลือกการควบคุมตัวเอง แทนที่จะพยายามควบคุมคนอื่น เปลี่ยนความสนใจจากเขามาเป็นคุณ ศิลปะแห่งการดึงพลังคืนจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา เราทุกคนเคยอยู่ในจุดนั้น จุดที่เราคิดวนไปวนมาว่า เขาจะคิดยังไงกับเรา เขาจะพูดถึงเราแบบไหน หรือทำไมเขาไม่ชอบเราทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่รู้ไหม ทุกวินาทีที่คุณเอาใจไปจดจ่ออยู่กับเขา คุณกำลังยกอำนาจในชีวิตของคุณให้กับคนที่อาจจะไม่แม้แต่คิดถึงคุณจริงๆ ด้วยซ้ำ คุณกำลังให้เวทีกลางของชีวิตกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ลองจินตนาการว่าชีวิตคุณเป็นละครเวทีหนึ่งเรื่อง ถ้าคุณเอาเวลาและความคิดทั้งหมดไปโฟกัสกับว่า เขาว่าเราอะไร หรือเขาไม่พอใจอะไรเรา คุณกำลังทำให้เขาได้บทพระเอกนางเอกในชีวิตของคุณ ทั้งที่จริงๆ เขาควรจะเป็นเพียงตัวประกอบไร้บท การหมกมุ่นกับสายตาและคำพูดของคนอื่นกำลังทำให้คุณละเลยบทของตัวเอง คุณกำลังแสดงบทที่คนอื่นเขียนให้แทนที่จะเขียนเรื่องราวชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ถามตัวเองตรงๆ คุณอยากเป็นคนแบบไหน แทนที่จะคิดว่าเขาคิดยังไงกับฉัน ให้ลองเปลี่ยนเป็นคำถามที่ทรงพลังกว่า ฉันอยากเติบโตไปในทิศทางไหน คุณค่าอะไรที่ฉันอยากยืนหยัด พลังงานของฉันควรถูกใช้กับเรื่องแบบไหน เมื่อคุณเริ่มถามคำถามแบบนี้คุณจะเริ่มหันกลับมาโฟกัส กับการพัฒนาตัวเองแทนการพยายามเอาชนะใจคนอื่น และคุณจะพบว่าคุณมีพลังมากกว่าที่เคยรู้สึกมาตลอด คนที่รักตัวเองอย่างมีสติจะไม่ยกพลังใจให้กับคำพูดที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่ใช่ทุกเสียงควรค่าแก่การฟัง บางเสียงเกิดจากอคติบางเสียงเกิดจากความไม่เข้าใจ และบางเสียงก็เกิดจากความเจ็บปวดภายในของผู้พูดเอง การที่คุณไม่ยอมเอาใจไปผูกไว้กับเสียงลบนั้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่แคร์ แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่ามากเกินกว่าจะปล่อยให้เสียงเหล่านั้นกำหนดเส้นทางชีวิตคุณ โฟกัสที่ตัวคุณ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ คุณควบคุมไม่ได้ว่าใครจะพูดถึงคุณอย่างไร คุณควบคุมไม่ได้ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบคุณ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้แน่นอนคือ วิธีที่คุณมองตัวเอง วิธีที่คุณเลือกตอบสนอง และวิธีที่คุณใช้พลังงานในแต่ละวัน จงเป็นคนที่คุณภาคภูมิใจแม้ไม่มีเสียงปรบมือจากใครเลยก็ตาม ยิ่งคุณเอาใจไปผูกกับเขามากเท่าไรคุณก็ยิ่งสูญเสียตัวตนของคุณเองไปเท่านั้น การเปลี่ยนโฟกัสจากเขามาสู่คุณ คือการเรียกพลังชีวิตคืน ความสำเร็จความสงบและความสุขที่แท้จริงไม่เคยเกิดจากการเอาใจคนอื่น แต่เกิดจากการซื่อสัตย์กับตัวเอง เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเองโลกภายนอกจะมีพลังน้อยลงในการทำร้ายคุณ ใช้ความไม่ชอบเป็นกระจกสะท้อนตัวเองอย่างมีสติ เติบโตจากคำวิจารณ์โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิดเห็นหลากหลายคุณไม่มีทางควบคุมได้ว่าใครจะรู้สึกอย่างไรกับคุณ บางคนอาจชื่นชมคุณบางคนอาจไม่เข้าใจคุณ และบางคนก็อาจไม่ชอบคุณเลย โดยที่คุณไม่เคยทำอะไรผิด แต่แทนที่จะรีบปิดใจหรือตอบโต้กลับด้วยอารมณ์ลองตั้งสติ และใช้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาหาตัวคุณ ฟังแต่ไม่ต้องเชื่อทุกอย่าง ความเห็นจากคนอื่นคือข้อมูลไม่ใช่คำตัดสิน บางครั้งความไม่ชอบที่คนมีต่อเราอาจมีบางส่วนที่พอจะตรวจสอบ และเรียนรู้ได้เช่น เราเผลอพูดอะไรแรงเกินไปหรือเปล่า การแสดงออกของเราทำให้เข้าใจผิดหรือไม่ เรามีช่องว่างในการพัฒนาทักษะการสื่อสาร หรือการเข้าอกเข้าใจผู้อื่นหรือเปล่า หากคำวิจารณ์นั้นมีมูลความจริง และเราตรวจสอบได้อย่างมีสติเราก็ควรขอบคุณมัน เพราะมันช่วยให้เราเห็นจุดบอด บางอย่างที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน คนที่กล้าเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์อย่างเปิดใจคือคนที่เติบโตได้ไกลที่สุด แยกแยะให้ได้ว่าคำวิจารณ์ หรือความอคติ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคำพูดลบที่ควรค่าแก่การนำมาใคร่ครวญ บางคนแค่ไม่ชอบหน้า บางคนแค่อยากระบายอารมณ์ และบางคนก็อาจถูกกระตุ้นจากความรู้สึกเปรียบเทียบอิจฉาหรือบาดแผลในใจตัวเอง ในกรณีแบบนี้สิ่งที่คุณควรทำมีเพียงหนึ่งเดียวคือ ไม่รับมาใส่ใจ อย่าปล่อยให้คำพูดที่ไม่มีเหตุผลทำลายความมั่นใจของคุณ อย่าปล่อยให้ความเห็นที่มาจากอคติลากคุณให้ต่ำลงไปในพลังงานแบบเดียวกัน เติบโตอย่างมีทิศทางไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองเพียงเพราะใครบางคนไม่พอใจ การเปิดใจฟังคำวิจารณ์ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ถูกใจทุกคน เป้าหมายของการสะท้อนตัวเองไม่ใช่การทำให้คนอื่น รักแต่เป็นการทำให้คุณรักตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ เพราะสุดท้ายแล้ว การพัฒนาตัวเองควรมาจากคุณค่าที่คุณยึดถือไม่ใช่จากแรงกดดันที่ใครโยนใส่ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำด้วยความตั้งใจไม่ใช่เพราะความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้าไม่มีอะไรน่ารับมาก็แค่ปล่อยไป หลังจากพิจารณาอย่างมีสติแล้ว หากพบว่าคำไม่ชอบนั้นว่างเปล่าไม่มีเหตุผลไม่สร้างสรรค์และไม่ได้ช่วยให้คุณเห็นอะไรใหม่ ฮ่าฮ่า ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจอีกต่อไป คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปล่อยผ่านโดยไม่ต้องรู้สึกผิด และหันมาให้เวลากับสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตคุณจริง ฮ่าฮ่า ความไม่ชอบจากคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่เป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้วิธีจัดการกับมันอย่างมีสติ หากคำวิจารณ์มีเหตุผลจงขอบคุณมันและนำมาใช้พัฒนาตัวเอง หากมันไม่มีสาระหรือเต็มไปด้วยอคติจงปล่อยวางและอย่าเอามาเป็นภาระทางใจ การสะท้อนตัวเองควรเป็นกระบวนการที่คุณทำเพื่อเติบโตไม่ใช่เพื่อเอาใจใคร เติบโตจากคำวิจารณ์แต่อย่าลดตัวเองลงเพียงเพราะคำวิจารณ์นั้น อยู่ให้ได้โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะความเงียบมั่นคงกว่าคำอธิบายใด ฮ่าฮ่า ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังความคาดหวังและคำตัดสินจากรอบด้านการ อยู่เฉยๆ แต่ยังรู้สึกมั่นคงกับตัวเองกลายเป็นทักษะสำคัญที่คนส่วนใหญ่กลับมองข้าม หลายครั้งเราใช้พลังงานไปมากกับการพยายามอธิบายตัวเองแก้ตัวให้เข้าใจหรือแสดงให้ใครบางคนเห็นว่า เราดีพอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลยถ้าคุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง คนที่เหนือกว่าไม่ใช่คนที่พูดมากกว่า บางคนคิดว่าการตอบกลับคือการเอาคืน บางคนเชื่อว่าการอธิบายจะทำให้คนอื่นเข้าใจ แต่คนที่เหนือกว่าจริงๆมักเงียบ เขาไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครด้วยคำพูด เพราะเขารู้ว่าตัวตนของเขาพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วทุกวัน คนที่ต้องการเสียงปรบมือจากคนอื่น อาจยังไม่แน่ใจในความมั่นคงภายในของตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนสมควรได้รับคำอธิบายจากคุณ ในชีวิตนี้จะมีคนที่เข้าใจคุณ โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายแม้แต่คำเดียว และก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจคุณ ต่อให้คุณพูดเป็นพันคำก็ตาม อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่มองคุณด้วยอคติหรือไม่ตั้งใจฟังคุณตั้งแต่แรก เพราะต่อให้คุณพูดดีแค่ไหนเขาก็จะหาวิธีมองคุณในแง่ลบอยู่ดี การไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองคืออิสรภาพของคนที่เติบโตแล้ว เมื่อคุณเข้าใจและยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนรัก คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกการตัดสินใจของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นว่า คุณเก่งแค่ไหน เพื่อที่จะมีคุณค่า เพราะคุณค่าในตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับจากภายนอก แต่มาจากการยอมรับตัวเองที่แน่วแน่จากข้างใน ความสำเร็จเงียบๆมักน่าเกรงขามที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆมักไม่เอาชีวิตไปโชว์ใคร เขาใช้ชีวิตเงียบๆสร้างอะไรบางอย่างเงียบๆ และทำให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทนเขา เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการพิสูจน์ มักไม่มีเวลาสร้างอะไรจริง ฮ่าฮ่าแต่คนที่มั่นใจและโฟกัสในสิ่งที่ทำจะกลายเป็นหลักฐานให้ตัวเองโดยไม่ต้องพูด คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้กับทุกคน คนที่ตัดสินคุณจากภายนอกไม่สมควรได้อำนาจในการกำหนดคุณค่าภายในของคุณ การอยู่ให้ได้โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คือการยืนหยัดด้วยความสง่างามและความมั่นคงจากข้างใน พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นในทุกวันว่าคุณคือคนที่คุณอยากเป็น และปล่อยให้เวลากับผลงานเป็นคนเล่าเรื่องของคุณแทน โฟกัสกับคนของคุณไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ของคุณ เพราะคุณมีค่าพอสำหรับบางคนเสมอแม้จะไม่ใช่สำหรับทุกคน ในทุกช่วงของชีวิตเราจะพบเจอผู้คนมากมาย บางคนเข้ามาเพียงช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่าบางคนอยู่กับเรานานแสนนาน และบางคนก็ผ่านมาแค่เพื่อสอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นของเรา แต่ท่ามกลางเสียงตัดสินความไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งความเย็นชา ยังมีคนของคุณอยู่เสมอ คนที่เข้าใจคุณโดยไม่ต้องอธิบายมาก คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณแม้ในวันที่คุณไม่เห็นมันเอง อย่าให้เสียงของคนไม่ใช่กลบความรักของคนที่ใช่ มันง่ายมากที่ใจเราจะไปติดอยู่กับคำพูดไม่ดีจากใครบางคน ง่ายเหลือเกินที่จะจำสิ่งที่ใครสักคนพูดเพียงครั้งเดียว แต่ลืมคำว่าภูมิใจในตัวคุณนะ จากคนที่รักเรามาตลอด เพราะสมองมนุษย์มักไวต่อคำวิจารณ์มากกว่าคำชม คุณจึงต้องตั้งใจเลือกจำให้เป็น จงจำว่า คุณมีครอบครัวที่รักคุณ คุณมีเพื่อนที่อยู่เคียงข้าง คุณมีคนที่เคยยิ้มให้คุณเพราะแค่คุณเป็นตัวของตัวเอง อย่าให้คนเพียงไม่กี่คนลบล้างคุณค่าทั้งหมดนั้น คนของคุณไม่ต้องพยายามเป็นใครเพื่อให้เขารัก คนที่ใช่สำหรับคุณ คุณไม่ต้องพยายามปรับอะไรเลยเพื่อให้เขายอมรับ คุณสามารถผิดพลาดได้ล้มได้งองแงได้เหงาได้ และเขาจะยังอยู่ตรงนั้นเพื่อเตือนว่า คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่เป็นคุณก็พอแล้ว คนที่ไม่ใช่มักทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอ แต่คนที่ใช่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีคุณค่าแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย เลือกให้พลังงานกับความสัมพันธ์ที่เติมเต็มคุณ ทุกวันคุณมีพลังใจจำกัด คุณจะเลือกใช้มันเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เห็นค่า หรือจะเลือกใช้มันกับคนที่เชื่อในคุณอยู่แล้ว เวลาคุณรู้สึกเหนื่อยให้กลับไปหาคนของคุณ เวลาคุณรู้สึกแย่อย่าลืมคนที่รอจะกอดคุณ เวลาคุณอยากเลิกพยายามอย่าลืมว่ามีคนที่รอเห็นคุณลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ดึงคุณลง แต่มันจะผลักคุณขึ้นแม้ในวันที่คุณไม่เหลือแรง คนของคุณอาจไม่มากแต่พอเสมอ คุณไม่ต้องมีคนทั้งโลกอยู่ข้างคุณ แค่มีไม่กี่คนที่อยู่ข้างคุณจริงๆ ก็เพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทุกคนชอบ แค่เป็นคนที่คนของคุณรัก และใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับความรักนั้น นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจคุณแข็งแรง การอยู่เหนือคนที่ไม่ชอบคุณ ไม่ใช่เรื่องของความเย็นชาแต่คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการอยู่เหนือคนที่ไม่ชอบเราหมายถึงการแสดงออกแบบเย็นชาไร้น้ำใจ หรือแม้กระทั่งหยิ่งผยองแต่นั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริง เลยความหมายที่แท้จริงของการอยู่เหนืออยู่ที่การจัดการกับตัวเองอย่างมีสติ และมีศักดิ์ศรีมากกว่า การอยู่เหนือคือการไม่จมอยู่กับพลังลบของคนอื่น คนบางคนอาจไม่ชอบคุณหรือแสดงท่าทีไม่ดีต่อคุณ เพราะเหตุผลต่างๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยก็ได้ เช่นความอิจฉาความไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งความไม่มั่นคงในตัวเองของพวกเขาเอง ถ้าคุณปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาทำลายจิตใจ หรือเอาตัวเองไปจมอยู่กับพลังลบของพวกเขา คุณก็เหมือนเป็นฝ่ายแพ้ไปโดยไม่จำเป็น วุฒิภาวะทางอารมณ์คือกุญแจสำคัญ การมีวุฒิภาวะทางอารมณ์หมายถึงการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและคนอื่นได้ดี และที่สำคัญคือควบคุมอารมณ์ไม่ให้กลายเป็นเครื่องมือของผู้อื่น เมื่อเจอความไม่ชอบหรือพลังลบจากใคร คุณเลือกได้ว่าจะเก็บมาใส่ใจหรือจะปล่อยผ่าน และการปล่อยผ่านอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า ฉันมีความมั่นคงพอไม่ยอมให้ใครดึงฉันลงไป การยืนหยัดในตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง การอยู่เหนือคนที่ไม่ชอบคุณไม่ใช่การเอาชนะด้วยคำพูดหรือการเผชิญหน้า แต่มันคือการยืนหยัดในความเชื่อและคุณค่าของตัวเอง เดินหน้าทำสิ่งที่ถูกต้องในแบบของคุณ และไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของคนอื่น มาทำลายความสุขและความสงบในใจคุณ คุณไม่ต้องรอให้ใครยอมรับ หลายคนมักพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องยอมรับและเคารพตัวเองก่อน เมื่อคุณมีความเคารพในตัวเองสูงพอ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรหรือพูดอะไร ก็ไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า และนั่นคือการอยู่เหนือคนที่ไม่ชอบคุณอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าชีวิตเราสั้นเกินกว่าที่จะเสียเวลากังวลกับคนที่ไม่ชอบเราการเลือกที่จะอยู่เหนือความรู้สึกลบของผู้อื่น ไม่ได้หมายความว่า เราต้องเป็นคนเย็นชาแต่มันคือการรัก และให้เกียรติตัวเองในแบบที่สมควรได้รับจงใช้พลังงานของคุณไปกับการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสุขในชีวิตของคุณเอง เพราะคนที่รักและเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆจะเป็นกำลังใจให้คุณเดินหน้าต่อไปเสมอ จงมั่นใจในตัวเองและก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างามในทุกสถานการณ์เพราะความสำเร็จที่แท้จริงคือความสงบ และความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในตัวคุณเอง